ตาแก่ๆนั่งอยู่ แต่ บางทีหลวงพ่อก็สงสัยอยู่นะว่า ทำไมเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันถึงล่ามเอาจริงๆจังๆมันล่ามแบบไม่ค่าว่าไม่มี เวลาให้พักผ่อน ไอ้ล่ามคนเดียวก็เพราะว่าแต่ว่ามันก็แปลกอยู่นะว่า คนเรานี้เนี่ยพอกรรมมันมากขึ้นมาเนี่ย ไอ้วิญญาณมีกรรมมันจะหลั่งไหลมาเกิดนะ พอมาเกิดขึ้นมามันก็เกิดเป็นฝูงมันเลยนะเกิดเป็นหมู่เป็นคณะเลย ที่บางคนที่เราเคยเห็นว่าเนี่ย มียายคนหนึ่ง แกเลี้ยง คนที่เตียงเลี้ยงหลานพิการเลี้ยงหลาน เอ๊ะทำไมมันมาเกิดพร้อมกันอยู่ในขณะนี้ นั้นเป็นเพราะว่าบุคคลเหล่านี้มีกรรมอยู่ 100% แต่กรรม 100% อันนี้เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ในการยัดเยียดกรรมนี้ให้ ไอเรามีกรรมคนเดียวไม่พอหลานนั้นมีกรรมไอ้กรรมหลานคนเดียวไม่พอเหลนยังมีกรรมไปอีก ไอ้มีกรรมหลานกรรมเหลนขึ้นมาไม่พอ ว่าลูกหลานบางคนนี่ก็เลยทิ้ง ปู่ย่าตายายเลยไปอยู่ที่อื่นเลย นานๆก็จะส่งมาสักครั้งหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่ากรรม 100% ทั้งหญิงทั้งชายก็จะจับอยู่อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้กรรม แต่ทีนี้ประเภทที่สี่ ที่เขาเรียกว่ามันโปรดไม่ได้ คำว่าประเภทที่สี่นี้ก็คืออุปมาให้ฟังมันเหมือนกับว่า เช่นอย่างกรณี วิญญาณตนนี้มนุษย์ตนนี้ พอถึงคราปฏิสนธิ ลืมตาอ้าปากดูโลกเพียงยังไม่ถึงเขาเรียกยังไม่ถึงครึ่งปี สิ้นอายุไข แล้วไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรได้ นมแม่ก็ยังไม่ได้กิน เขาบอกว่าประเภทเหล่านี้มีเยอะ ก็จัดว่าเป็นบัวประเภทที่สี่โปรดไม่ได้ แล้วทำไมเกิดมาแล้วทำไมเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีอันเป็นไป ทั้งที่แต่แผ่นดินก็กว้างใหญ่ สามารถให้เขายืนอยู่ตรงไหนก็ได้สร้างกระท่อมตรงไหนก็ได้ให้เขาทำไร่ทำนาอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่อะไรเป็นเหตุทำให้เขาไม่สามารถที่จะยืนอยู่ในโลกใบนี้เหมือนกับบุคคลทั้งสามได้ อะไรเป็นเหตุทำให้ส่งผล หรือว่ากรณีใด วิบากอันใดเป็นเหตุทำให้ส่งผล วิญญาณดวงนี้ เขาจะวางลักษณะเอาไว้สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง มีความชั่ว เกินกว่าที่แผ่นดินจะรับได้ ประการที่สอง เขาต้องการอยากจะให้การเกิดนี้เนี่ย มันเป็นวาระของการเกิดแบบต่อเนื่อง แต่ไม่ให้ โดยไม่ให้อาศัยโดยไม่ให้มีความสุข กับการเกิดนั้น เท่าที่ควร ทีนี้อย่างกรณีเนี่ย เขาบอกว่าอย่างกรณี ประเภทที่หนึ่ง แผ่นดินรับไม่ได้ เขาว่าแผ่นดินรับไม่ได้นี้ มันจะต้องมีวิบากใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องจริง บุคคลเหล่านี้ในอดีตชาติ เวลาเข้าวัดไหนก็วัดนั้นยุ่งเหยิง เวลาเข้าสังคมไหนนี่ก็จะสร้างเรื่องนั้นให้คนทะเลาะกัน เพียงแค่มีความคิด อยู่อย่างหนึ่ง คือปลอมตัว ไปเอาปัจจัยเงินทองตู้บริจาคของวัดแล้วก็ทำตัวเงียบ ถามแล้วก็ไม่ยอมรับ ถึงรับแล้วก็บอกว่าย้ายไปนั่นย้ายไปนี้ทำให้คนเนี่ยไว้ในวัด วุ่นวายทะเลาะวิวาทกัน เป็นเหตุต้องให้ฆ่าฟันกันตาย ในวัดนั้นๆมันเป็นความชั่วความผิดที่วิบัติเกินนิสัยมนุษย์มนา จนเป็นเหตุทำให้บุญกุศลนั้นไม่สามารถเชื่อมสะพานให้บุคคลเหล่านี้เนี่ย ต้องมาเกิดรับใช้กรรมได้ แต่ไม่ปิดกั้น ให้บุคคลเหล่านี้ไปใช้กรรมในแดนโลกวิญญาณ ในที่สุดชาวมาโกรธขึ้นแค่แป๊บเดียว ตายแล้วก็ไปนู่นเลยไปโลกวิญญาณ ไปใช้กรรม อันนี้ เขาเรียกว่า ตัววิบากกรรม อันนี้ประเภทที่สี่นั่นนี่ ทีนี้เราพอเราฟังแล้วเราจะประเภทที่ไหน แต่ถ้ามีบุญจริงๆนี่เขาไม่เราไม่ต้องไปจัดสรรหรอกเขาจัดสรรให้เอง ส่วนประเภทที่สามนี่ก็พอประมาณประเภทที่สองนี่ก็พอประมาณ ประเภทที่สามนี่ก็ว่ากันไปส่วนประเภทที่สี่ เพื่อต้องการอยากจะให้รู้ว่า แต่ทีนี้บนสวรรค์นี้เนี่ย เขาให้ต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือคนประเภทที่หนึ่ง เพราะประเภทที่หนึ่งนั้นเนี่ยยังกุศลได้สองอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งคนประเภทที่หนึ่งยังกุศลได้สองอย่างในวาระอันเดียวกัน คือหนึ่ง เขาบอกว่ายังกุศลให้กับพุทธศาสนา แล้วก็เป็นข้อบัญญัติทำให้คนทั้งหลายได้การเรียนรู้และเอาตัวอย่าง และนำไปใช้สอนให้พุทธบริษัททั้งหลายนั้นเนี่ย สามารถเป็นคนดีได้ ส่วนบุคคลเหล่านี้ส่วนบุคคลประเภทที่หนึ่งนี้เนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะถูกจัดสรรเอาไว้สองประเภทหนึ่งสงเคราะห์โลก กับ พุทธศาสนา ถ้ามียากมากเอาก็สงเคราะห์ทางมูลนิธิไป แต่ว่าถ้ามีวัดลำบากเอาก็สงเคราะห์วัดไป บุญกุศลเขาจะจัดสรรเอง และประการสุดท้ายก็คือเป็นครู ทำให้คนเรียนรู้และก็นำไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็อ้างถึงคุณงามความดีต่อจากนั้น เราก็จะได้บารมีได้อานิสงส์ นั้นสุดแท้แต่ว่ากุศลเขาเรียกว่า เรากลายมาเป็นบุคคลประเภทที่หนึ่งก็คือ เมื่อยังไม่ถึงมรรคผลก็ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นเลิศก็ไม่เป็นไรแต่เขาประจักษ์ว่าเป็นประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งทั้งฝ่ายฆราวาส แต่ไม่ใช่ฝ่ายพระอรหันต์เป็นประเภทที่หนึ่งฝ่ายฆราวาส เราก็สามารถสงเคราะห์นั้นได้หมด ทุกอย่าง แต่ทีนี้คนประเภทเหล่านี้เนี่ย มักจะเป็นที่หอมหวานของเหล่าวิญญาณ <coughs> เขาเรียกว่าวิญญาณทั้งหลาย วิญญาณจะเห็นมาเกิดเหมือนกับว่า มันได้กลิ่นพระโพธิสัตว์อย่างไงอย่างนั้น นะพระโพธิสัตว์ถ้าจงบัติขึ้นมาเนี่ยวิญญาณนี่ไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมาพร้อมกันหมดเลย เพราะว่าพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย ท่านมีทรัพย์ไม่มีประมาณ นะคนเขาบอกว่าคนรวยจริงๆไม่ต้องการทรัพย์ แต่ต้องการสติปัญญา และช่องทางของการเดินไป คนร่ำรวยเหมือนพระโพธิสัตว์นี่เขาไม่ต้องการเงินของพระโพธิสัตว์หรอก ต้องการปัญญาและช่องทางของการเดินไปเดินไปต่อเลย ส่วนจนจากนั้นมาก็ต้องการคำชี้แนะแนวทาง และเป็นไปเพื่อการ แล้วส่วนประเภทที่สาม ได้ไปเป็นทุนหน่อยก็ยังดี ขอเพียงแต่แค่ว่า อะไรที่ได้มาจากมือของพระโพธิสัตว์เป็นมงคลทั้งหมด คนทั้งหลายร้อยคนพันคนแสนคนล้านคน เดินทางไปบ้านพระโพธิสัตว์ และก็ไปขอของชำร่วยจากพระโพธิสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคล อันนี้พอไปขอ ส่วนคนอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สี่ สงเคราะห์ให้พระโพธิสัตว์เข้าถึงซึ่งสัพพัญญูอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่มีคำอธิบายมีแต่คำว่าต้องได้อย่างก็ชูชก ชูชกนี่เกิดมาไม่เคยให้ใคร ยกยอปอปั้นคนเผลอไม่ได้ชกเอาเลย เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าชูเนี่ยชูเนี่ย ก็คือยกยอปอปั้นทำให้คนมีหลงไหล หลงไหลในตนเองที่ชูชกเนี่ยสรรหาคำพูดมาตกแต่ง แต่พอแต่คนหลง ในวาทกรรมที่ชูชกให้ปั๊บเนี่ยแกชกเลย ชกเลย ได้ของไปที่ตัวเอง คนชูชกนี่เขาได้ทรัพย์ แต่คนเสียทรัพย์ได้คำสรรเสริญเยินยอจากชูชก อันนี้คือลักษณะของคำว่าชูและชก อันนี้คืออธิบายให้ฟัง ฉะนั้นเราจะไปเกิดเป็นตรงไหนก็ว่ากันไปเพราะมันมีอยู่สี่ประเภท สี่ประเภท แต่ละประเภทนี่อธิบายเอาไว้แล้วแหละ ให้เราไปพัฒนาตัวเราเอง ถ้าสมมติว่าตัวเทพเทวดาเขาจะจูนหัวไอ้นี่เขาเรียกว่า มีคนมากระซิบบอกกันเนี่ยต้องเข้าใจนะว่านั่นต้องเข้าใจนะ เพราะเราเลี้ยงสามีภรรยามากเกินกว่าแม่ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขานั้นอยากให้สร้างบุญสร้างกุศล เคยมีนะ ลูกลิงเขาเรียกว่าลูกลิงนั่งกินมันเทวดา ส่วนสามีนี่ก็โอ้โหไม่เอาทานเลยนั่งกินนอนกิน เมียเห็นไหมล่ะเข็นรถเข็นไปตลอดใช่ไหมล่ะ ขายของในตลาดก็เยอะแยะไปนะ หาเลี้ยงหาอยู่หากินไปนะ แต่มันก็แปลกนะพวกนี้ครับซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะไอ้เมียก็ไม่อยากจะไปหาผัวใหม่ไม่เป็นเพราะอะไร ในบนสวรรค์เขาระบุเอาไว้อย่างเดียวก็คือหนึ่งเกิดเป็นคนขี้เหร่ คนพวกเรานี้ขี้เหร่ ที่เลยเป็นคนที่ไม่งดงาม ก็เลยไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีหนทางที่จะไปต่อ ก็เลยต้องทนไป ทนรับวิบากกรรมไป ที่ตนเองได้สร้างมา แม้แต่หลวงพ่อเองก็เห็นเยอะเหมือนกันนะพยายามถามเหมือนกันแหละแต่เขาก็อธิบายมาอย่างนี้แหละ หลวงพ่อก็เลยมาหาเกร็ดความรู้ว่าเรื่องมันมาอย่างนี้อย่างนี้ <coughs> ก็เลยอธิบายให้ฟัง เราต้องการอยากจะได้ ไปให้ข้อคิดว่า ไอ้เจ้าแข้งเจ้าขานี่มันเกิดจากอะไร มันคงจะไม่ตีงัวตีควายจนตายมั้ง มันก็เลยก็คล้ายๆว่า เลี้ยงหมูครอบครัว จนสังขารมันร่วงโรย เกินความจำเป็น แต่มันก็ไม่ถึงกับเกินความจำเป็นมากหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เช่นอย่างสมมติว่าอย่างคนเราเนี่ยนะ กรรมมันจะมีอยู่สองประเภท เขาเรียกเอาไว้ว่า กรรมเพราะจำเป็น เขาเรียกว่าวิบากเขาเรียกว่าบาป เขาจะเรียกว่าเขาจะไม่เรียกว่าบาป เขาจะเรียกว่าวิบาก เพราะความจำเป็น กับวิบากเพราะความสนุก ความเคยชินและความมักมาก ทีนี้ไอ้กรรมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภท อย่างสมมติว่าเราฆ่าสัตว์ ส่งลูกเรียน ไอ้นี่บาปน้อยไม่ค่อยได้บาปมากสักเท่าไหร่เพราะมันมีความจำเป็นบางอย่าง สัตว์บางตัวนี่เขาก็ไม่ค่อยลงโทษ แต่ถ้าสมมติว่าเรารวยแล้วเขาจะให้ลดทันทีเขาจะให้ละ ด้วยอุปนิสัยของพุทธศาสนาจะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้เราก็ทำเลยไปเลยเกินเลยไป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 ไอ้นี่ก็เป็นบาป บาปเพราะอะไรล่ะมันบาปเพราะความเคยชิน บาปเพราะว่า เรา มันมีอาชีพอย่างนี้ ไม่ใช่ปัจจัยเงินทองไม่ใช่ก็ไม่ได้นะกำไรก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ แต่ทีนี้บาปอันนี้มันจะเป็นบาปที่ต่อเนื่องและไม่มีเวลาพักเพื่อให้ได้ซึ่งสติปัญญา ซึ่งบาปอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นความเคยชิน พอมันเป็นความเคยชินปั๊บเนี่ยบาปอันนี้เนี่ยก็จะปกปิดทำให้เรานั้นไม่มีญาณทัศนะ ไม่ได้เห็นคราบน้ำตา ของพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์โตเนี่ยที่เขาหลั่งน้ำตาเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อบอกลา แก่บุคคลที่เป็นมนุษย์หรือบอกลาเพชฌฆาต แต่ก็จะมีอยู่คำคำหนึ่ง ซึ่งมันเขาเรียกว่าสัตว์นี้เนี่ย มันจะมีคำสุดท้ายคำหนึ่ง ว่า เขาบอกเอาไว้ว่าถ้ามีกรรมมีเวร ถ้าเรามีกรรมมีเวรกันอยู่ เราขอชดใช้หมด และจะไม่ผูกอาฆาตพยาบาท แต่ถ้าถึงว่าสิ้นสุดกรรมเวรซึ่งกันและกันแล้ว ก็ขอต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป อย่าได้เกี่ยวเนื่องหรือมีบุญสัมพันธ์กันอีกเลย อันนี้ เขาเรียกว่ากรรมประเภทที่หนึ่ง ส่วนกรรมประเภทที่สองว่าด้วยความอคติของสัตว์ มีดดาบ มีดและดาบที่ลงเชือดในครั้งนี้ ขอยังประโยชน์ให้ข้าพเจ้า จงไปสู่ครอบครัวของท่านทั้งหลายเถิด ขอให้บุญขอให้วิบากนี้ อย่าได้มีบุญกุศลอันใด มาขัดขวางการเกิด ของพวกของข้าพเจ้าเลย ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้ไข่เนี่ยเขาเรียกว่าคนน่ะมันมีท้องเนี่ย ลูกหลานเนี่ยบางที สัตว์บางประเภทไปเกิดเป็นคน พอไปเกิดขึ้นมาปั๊บอีกคราวเนี่ย มันก็จะเริ่มอาละวาด มันก็จะเริ่มผลาญความสุขผลาญทรัพย์สมบัติผลาญเงินผลาญทองขึ้นมา เพราะว่าแรงสัตว์บางประเภทนี้เนี่ยมันเป็นแรงสัตว์ที่ว่าเกิดโดยอาฆาตพยาบาท มันสามารถเขาเรียกว่าเกิดข้ามสายพันธุ์กันได้ แต่มันเกิดเพราะว่า แรงกรรม เป็นตัวกำหนด ทีนี้ ส่วนวิบากนี้มันก็จะมีบุคคลผู้กระทำเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ประเภทเพื่อว่า สงเคราะห์ ให้ครอบครัวอยู่ได้ อันนี้ก็จะไม่หน้ามืดหน้าชาหน้าด้านจนเกินไป และที่สำคัญที่สุด มีการรักบุญรักกุศลรักวัดรักวารักศีลรักทาน พอรักศีลรักทานขึ้นมาในพระก็ชอบนะ ชอบให้บุคคลเหล่านี้สร้างบุญสร้างกุศลต่อเนื่องไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า บาปอันนี้ มันเป็นบาปที่ไม่ได้ส่งผลมาก ส่วนบาปประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง อันนี้เขาเรียกบาปคือบาปเพราะความเคยชินเนี่ย เขาบอกว่ามันได้ ทรัพย์สินเงินทองมีมาก แต่ว่าอายุไขบางกรณีมันสั้นลง โดยไม่สามารถที่จะบริโภคทรัพย์สินเงินทองได้มาจากหมู่สัตว์ทั้งหลายนะ ตายไปก็ตายแบบทิ้งไปเฉยๆเลย เพียงแค่หนึ่งนั่งดูบัญชีมีความสุข ได้เห็นตึกได้เห็นโรงงานใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าไม่สามารถที่จะ มีชีวิตเป็นอมตะ เหมือนกับโรงงานที่เราสร้างขึ้นมาได้ ทีนี้เวลาตายไปแล้วมันไปไหน อ้าว ตายแล้วตายแล้วไปไหน ทีนี้ก้าวแรกเนี่ย วิบากนี้จะไปฉุดกระชากทำให้เกิดการพิพากษา แต่จะไม่ไปเกิดไปเป็นอะไรต่างๆจะไม่เกิด คือเกิดไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าพอวิญญาณตกไปแล้วเนี่ยพอจะเริ่มจะตายไปแล้วเนี่ย ยมทูตเขาก็จะพาเราไป ไปปั๊บเขาจะพิพากษา แล้วก็ลงไปขุมนรก ทีนี้การลงขุมนรกเนี่ยมันก็จะลงแบบนานขึ้นกันนะบางทีอาจจะหลายสิบปีอยู่ แต่พ้นจากขุมนรกไปแล้วก็จะไปเกิดเป็น บางทีก็ไปเป็นสัตว์ก็มี บางทีก็ไปเป็นวัวก็มีเป็นควายก็มี ไปตามวาระที่ว่าเขากำหนดให้เป็น แต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยต้องไปใช้วิบากกรรมเขาเรียกว่าในแดนนรกก่อน เพราะอะไรมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็เพราะว่า เขาไปที่นั้นเนี่ยเขาต้องการอยากจะให้ไปเห็นโลก ที่มันเต็มไปด้วย การทรมานหรือว่าโรคที่ความเจ็บปวดนะ ไปเห็นหมู่คนเยอะๆก็จะไปเห็น พอไปเห็นขึ้นมาสักปั๊บก็จะที่คราวนี้ เขาจะกำหนดอายุว่าเนี่ยประมาณ10 ปี20 ปี30 ปีก็จะเวียนว่ายตายเกิดก็จะมาเกิดเป็นนี้เป็นนี้เป็นนี้ เขาก็เลยให้เหตุผลในลักษณะเช่นนี้ อันนี้ที่ทางนี้ไปเห็นมาเป็นยัง ไปดูว่าพวกยมทูตเข้ามาเขาก็พิพากษากันนี่เวลาเราไปนั่งฟังเขาพิพากษานี่เขาก็พิพากษากันเลยเราก็ไปนั่งดูเขา อันนี้คือพูดถึงเรื่องยมทูตเพราะทางนี้เห็นแกบ่อย เห็นแกบ่อย บางทีเห็นเขามารับเอาวิญญาณไปก็มีเห็นแกมาเยี่ยมคนป่วยก็มี บางทีก็นั่งคุยกันก็มี พอละครับ อันนี้คือลักษณะที่เรามีฉะนั้นพิพากษากันนี่ทุกคน แต่พอคนพิพากษาเราไม่ใช่กรรม เหลือจากกรรมอันนั้นก็มาเกิดเป็น อะไรที่เรา คือแล้วแต่ว่ามันจะไปเป็นอะไร แต่บางทีเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่อยากจะเล่ามันไม่มีความสุขในการเล่า คือบางทีพอเราไปเห็นก็ห่อเหี่ยวคือกัน เขาเรียกห่อเหี่ยวใจ มันไม่มันก็เล่าไอ้เรื่องราวที่ว่ามัน แบบสนุกสนานนะ ฉะนั้นจำได้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้น